สวัสดีครับ <laughs> ปิ๊กป๊อกแป๊กครับผม <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับปิ๊กนะครับผมกับรายการ Prop Shot นะครับ รายการที่จะพาทุกคนไปดูในมุมที่ชอบ กับโครงการที่ใช่สำหรับคุณนะครับ วันนี้ปิ๊กได้รับโจทย์จากทีมงานนะครับ พาทุกคนไปถ่ายรูปนะครับในโครงการ Atmoz ลาดพร้าว 71 นะครับ คอนโดสไตล์รีสอร์ทติดทะเลสาบใจกลางลาดพร้าวเลยนะครับทุกคน กล้องพร้อมนะครับ คนพร้อมนะครับ นางแบบก็พร้อมเรียบร้อยได้โทรไปหาน้องอีฟแล้ว ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูความสวยความอลังการของโครงการ Atmoz ลาดพร้าว 71 นะครับ ว่าจะสมคำล่ำลือว่าเป็นโครงการสไตล์รีสอร์ทติดทะเลสาบหรือเปล่า ไปดูกันเลย ไป ฟ้าฝนก็เป็นใจให้เราเหลือเกินวันนี้ ตั้งแต่เช้า ตื่นมาฝนก็ตกซะ แต่พอฝนตกไปแล้ว ก็ ฟ้าใสมาก ซึ่งผมก็ถ่ายคอนโดมาเยอะนะพี่แบบ ยังไม่เคยถ่ายคอนโดที่มันติดทะเลสาบสักทีอะคือไม่คิดว่ากลางใจกลางลาดพร้าวเนี่ยมันจะมีทะเลสาบไง ซ้ายมือเราถึงแล้ว แน่ ออกคลิปเลยนะบอกก่อนนะ <laughs> เราถึงที่ โครงการนะครับ เพิ่งมาถึงแล้วติดต่อเขาละ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันซึ่งแอบ โกหกอีฟว่าพามารีสอร์ท ตอนนี้เราอยู่กับน้องอีฟแล้ว
สวัสดีค่ะอีฟนะคะ
วันนี้เราพาน้องอีฟมาที่รีสอร์ทใจกลางลาดพร้าวเลยครับผม
ก็ไม่ได้เตรียมตัวนะ ก็กระเป๋าใบเดียว
ใบเดียวนะครับ แต่ใบขนาดนี้นะท่านผู้ชมดูนะ ใบเดียวเข้าอยู่ได้เพราะโครงการที่นี่นะครับ ให้แบบ fully furnished เลยนะเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ให้น้องอีฟไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนครับ
บ๊ายบาย โอ้ยพี่ปิ๊ก
นี่ไง
สวยมาก
โอ้โห เป็นไง
เหมือนรีสอร์ทมากๆ
พี่บอกแล้วว่าวันนี้พี่พามารีสอร์ทอีฟ
รีสอร์ทกลางลาดพร้าวใครจะเชื่อ
เห็นปะล่ะ เนี่ยเห็นไหมมุมนี้เป็นสวนลอยฟ้าของล็อบบี้ ซึ่งเป็นวิวที่สวยแล้วก็เห็นหลาย ๆ ตึก ทุกตึกก็เห็นเราเหมือนกันนะ
เออจริง
ถูกไหม
จองห้องนั้นได้ไหม เห็นยังว่างอยู่
ห้องนี้ก็ว่างเฮ้ยแต่ห้องนี้ไม่ว่างแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
<laughs> จุดเช็คอินแรกก็คือเช็คอินวิวสวยที่สวนลอยฟ้านั่นเอง เหมือนเราอยู่ในรีสอร์ทมีความเป็นส่วนตัวสีเขียวของธรรมชาติมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ใน
รู้สึก relax อ่ะ
รีสอร์ท 1 2 มุมนี้แหละมุมนี้มุมนี้ โอเคคือลักษณะการนั่งไขว่ห้างจะช่วยทำให้เราดูขาเล็กลงนะครับแล้วก็ด้วยเราใช้ระยะเลนที่ 85 มิล นะครับมันทำให้ตัวนางแบบเล็กระยะการดึงภาพห่างตัวนางแบบก็จะเล็กลงยิ่งใกล้เท่าไหร่นะครับเหมือนผมยืนใกล้พี่ด้าขนาดนี้ตัวผมบวมขนาดไหนแต่ผมยังไม่รู้เลยนะตอนนี้นะอันนี้เราจะถ่ายเป็นแนวนอนนะครับ ถ่ายแนวนอนนะครับเราต้องลงไป ไม่ใช่โอ้โหนี่ก็นะถ่ายแนวนอนแล้วก็วางกล้องแนวระนาบอย่างนี้นะครับ ปึ๊บโอเค อีฟมองไปทางซ้ายพี่นิดนึงโอเคดีมากพร้อมนะ1 2 3ขอแนวตั้งนิดนึงนะโอเคพี่อยากให้เห็นด้านหลังที่มันเป็นคอนโดนะครับโอเคดี1 2 3สวยมากเห็นไหม
ไหน เรามาเช็คภาพกัน
แค่นี้เราก็จะได้วิวรีสอร์ทแล้วนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับด้านหลังก็จะ เห็นในส่วนของตึกด้านหลังด้วยเดี๋ยวอยากได้อีกมุมหนึ่งอยากได้อีกมุมหนึ่ง พี่อยากให้อีฟ ตรงนี้พี่อยากให้มันมี movement นิดนึง
อ่าฮะ
พี่อยากให้อีฟเดิน
อ่ะ
โอเคพร้อมนะอีฟ1 2 3เดินมาช้าๆหน่อย ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านค่ะอีฟให้ผ่านค่ะ
ผ่านนะ เห็นไหมพี่ก็ให้ผ่านนะสำหรับมุมนี้นะครับก็ผ่านสำหรับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูในจุดที่2จุดเช็คอินของ Atmoz ลาดพร้าว 71 กันดีกว่าครับ
เลย
คือเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าส่วนกลางด้านนอก
อือหือ
ส่วนกลางด้านในเนี่ยของจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อีมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยพี่ปิ๊ก เมื่อกี้ว่าสวยแล้วนะ
วิวนี้มันเป็นส่วนกลางใช่ไหม
อืม
ตึกล้อมรอบหมดเลยทุกตึกเมื่อกี้อ่ะมันคือส่วนกลางด้านนอก มันคือตรงส่วนล็อบบี้เอาไว้สำหรับ
อ๋อ
รับรองเพื่อนแขกที่มาแล้วโดยที่เราแบบไม่ได้อยากให้เขาเข้ามา
อ๋อข้างใน
ในความส่วนตัวของเราแล้วอีกอย่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นสระว่ายน้ำใช่ไหมเห็นป่ะมันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมัน
เออเหมือนรีสอร์ทจริงๆอ่ะ
เหมาะกับการถ่ายรูปของเรามากเลยจุดที่2ตรงนี้นะครับในหัวข้อ challenge ที่ว่าชิลชิลริมสระบรรยากาศรีสอร์ทนั่นเองนะก็เดี๋ยวให้อีฟนะถอดรองเท้าขึ้นไป
อ่าฮะ
เดินข้างบนดีกว่า
โอเคได้
นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้นางแบบเรามีชุดมาหลายชุดครับถ้า ไปเห็นอีกชุดหนึ่งแสดงว่านางแบบเราตกสระไปแล้วนะครับ <laughs> ไป Challenge ที่ 2 ของเราตอนนี้นะ มันเป็นสระว่ายน้ำที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่จุดเดียวมันไม่เต็มอิ่ม
อืม
พี่อยากได้อีกสักจุดหนึ่ง
นี่ยังไม่พออีกเหรอ
พี่อยากได้อีกจุดหนึ่งเพราะว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยน่าจะเต็มอิ่มสำหรับเรา
นี่ว่าใหญ่แล้วนะ
เพราะว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เห็นมุมกว้างของสระว่ายน้ำได้อย่างเต็มที่เลย ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของ challenge ที่ 2 ซึ่งตามคอนเซปต์ก็คือชิลๆริมสระบรรยากาศรีสอร์ทนะครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสระว่ายน้ำที่กว้างนะครับ แล้วก็เป็นถ้ามองเวลาเราว่ายเนี่ยมันเป็น Infinity Edge เลย ขอจับแว่นจับแว่นหน่อยจับแว่นแล้วมองสูงอ่ะโอเค ดี1 2 3ขออีกมุมหนึ่งนะ อย่างนั้นอ่ะพี่อยากได้ท่านั้นแหละ
ท่านั่งกับท่ายืนนี่บีฟต่างกันไหม
แตกต่างกันนิดนึงครับ เวลาเราถ่ายท่านั่งกับท่ายืน คือท่ายืนเราต้องดูสรีระเขานะครับ ส่วนท่านั่งเราก็ต้องดูในเรื่องของเวลานั่งเนี่ย มันจะมีจุดบอดของร่างกาย เราก็จะต้องปกปิดในเรื่องของสรีระเขาให้ได้ แล้วก็รวมถึงว่าเราถ่ายนางแบบ คู่กับสถาปัตยกรรมที่มันเป็นของคอนโดอย่างเงี้ย เราต้องเก็บ subject ทั้งสองอย่างให้มันได้ คือทั้งคนแล้วก็ ทั้งส่วนกลางมันต้องเล่าเรื่องได้ทั้งหมดนะครับ เหนื่อยมากอยู่ข้างนอก
จะพาน้องไปไหนเนี่ย
ก็ข้างนอกมันร้อนแล้วไง ก็เลยพาเข้ามาถ่ายข้างในบ้านดีกว่า
อ่า ดีค่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็น co-working space เป็นฟิตเนส มียิม มีฟิตเนสด้านโน้น มีสระว่ายน้ำด้วย
อืมมีสระว่ายน้ำอีกเหรอ
ใช่ มีสระว่ายน้ำอีกที่หนึ่งนะ แล้วตรงนี้นะเป็นโถงตรงกลางทางเดิน
อืม
ซึ่งเป็นเรือนกระจกทั้งหมดเลย
อืม
มันทำให้แสงที่มันลอดเข้ามาเนี่ย มันทำให้ประหยัดไฟเราแทบไม่ต้องเปิดไฟเลย พี่ว่ามันเป็นมุมที่สวยเหมือนกัน ก็เลยอยากจะถ่ายตรงนี้
อืม อ๋อ
ตามหัวข้อเนี่ย
หัวข้อชื่ออะไรเอ่ย
ชิลชิคชิคบันไดส่วนกลางสไตล์มินิมอล
อ๋อ
มีกระจกมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
พื้นไม้
ใช่ เดี๋ยวลองถ่ายกันดีกว่า
ได้เลย
อยากให้แบบว่าน้องแบบสง่าแบบเดินแบบเป็นหงส์ โอเคพร้อมนะ3 2 1ไป เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พี่พาไปตรงนี้ดีกว่า
ไหน อะไรเป็นไฮไลท์
คือตรงเนี้ย ที่รู้มาคือมันเป็นสระว่ายน้ำ นะซึ่ง เลยทางออกว่ะ
เลยทางออกว่า
ทางออกมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม
พาชมจริงๆ
เนี่ยเห็นไหมคือ
โอ้ย
นี่คือลาดพร้าว71เห็นไหม ทะเลสาบ
โกหกปะเนี่ย
พี่ว่าปะ เห็นไหม
โทรศัพท์มาก
มันคือทะเลสาบจริงๆ เห็นไหมเราเวลาเราว่ายน้ำตอนเย็นๆนะอีฟแสงสีทองแล้วแบบว่า
เออวิวดี
เราสาดไปนะเป็น Infinity Edge Pool แล้วว่ายน้ำแล้วโห สวยมากระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาอีฟไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าเพราะมุมนี้เป็นมุมไฮไลท์ ที่สุดของโครงการนี้เลยนะครับเห็นวิวทะเลสาบนะก็ให้น้องไปแต่งตัวแบบว่าสวยหรูอลังการของน้องมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามากลับมาเจอกันอีกทีไป โอ้โหมาแล้วน้องพี่
เป็นไงคะสวยพอไหมคะ
ถือว่าสวยพอกับมุมไฮไลท์ของเราวันนี้เลยล่ะ challenge นี้ มุมสวยขนาดนี้พี่ว่าไม่ต้องใช้กล้องละ
จะถ่ายอะไร
ใช้ด้วยโทรศัพท์มือถือเลยแล้วกัน
อ๋อ
ไม่หรอกจริงๆโทรศัพท์ กล้องแบตหมด
แบบ
<laughs> ล้อเล่นนะครับไม่ใช่
มาก
ก็คือว่ามุมนี้เนี่ยมันสวยจนแทบไม่ต้องใช้กล้องเลยนะใช้แค่โทรศัพท์อย่างเดียวก็ถือว่าสวยแล้วนะครับผมพี่อยากให้อีฟขึ้นมาแล้วอีฟนั่งริมสระตรงนี้หน่อยได้ไหม
แทบไม่ต้องแต่งเลย ได้
เพราะเป็นมุมสระว่ายน้ำนะเราก็อยากให้มันเห็นความเป็นสระว่ายน้ำจริงๆได้นั่งแช่แล้วเราจะถ่ายผ่านวิวด้านหลังของนางแบบไปนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งเราก็จะถ่ายจากด้านข้างให้เขาเล่นน้ำนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แบบเอาตังน้ำแล้วก็ค่อยๆให้มันไหลลงจากมือได้ปะ โอเค ประมาณนั้นนะ1 2 3อันนี้ก็จะเป็น มุมที่ถ่ายจาก กล้อง iPhone นะครับ iPhone 11 ซึ่งต้องบอกว่ากล้องสมัยนี้คุณภาพของการทำงานของกล้องเนี่ยถือว่าสุดยอดเทียบเท่ากับกล้องดิจิตอลหลายๆตัวเลยโดยเฉพาะมีโหมดของการถ่ายภาพบุคคลที่เวลาเราถ่ายแล้วเราสามารถปรับค่ารูรับแสงได้ทำให้ด้านหลังเบลอด้านหลังชัด ได้ตามเหมือนเวลาเราถ่ายกล้องตัวใหญ่เลยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างภาพคนทั่วไปก็สามารถถ่ายรูปสวยได้เหมือนกันอย่างเช่นมุมนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกมุมนึงนะผมก็อยากจะถ่ายเป็นมุมวายนะครับซึ่งกล้องสมัยนี้เหมือนกัน iPhone 11 เนี่ย มีเลนส์วายในตัวนะมันก็เลยทำให้ผมสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยผมสามารถถ่ายให้เป็นเลนส์วายอย่างนี้เลย ตอนนี้นะครับเราก็ถ่ายส่วนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ให้น้องอีฟไปพักผ่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ารอที่ห้องตัวอย่างนะครับ ซึ่งจุดเช็คอินสุดท้ายจุดเช็คอินที่ 5 ต่อไปนะครับ เราจะไปที่ห้องตัวอย่างที่ใหญ่ที่สุดของโครงการเราไปดูกันครับว่าจะสวยขนาดไหนแล้วน่าพักผ่อนขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมร้อนมากอยู่ตรงส่วนกลางเดี๋ยวเราไปเข้าห้องแอร์กันดีกว่าครับ และก็ถึง challenge สุดท้ายของเราครับ challenge ที่ 5 นะครับ จาก outdoor สู่ indoor นะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องตัวอย่างนะครับ น้องอีฟรอเราอยู่ข้างในละไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะสวยแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหน ไปดูกันเลย โอ้โห ดู
อ้าว
ความสบายของคุณเขา ไปมุมนู้นดีกว่า ไปมุมห้อง master ดีกว่า ก็จุดนี้นะ ผมว่าเป็นห้อง master bedroom แล้วก็มีระเบียงด้วย ก็ทำให้ห้องนี้มีหลายมุมที่น่าสนใจในการที่จะถ่ายนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูว่ามีมุมไหนกันบ้างนะ มุมแรกพี่ขอนั่งขยับนอนมาทางนี้ โทรศัพท์มาด้วย เอาโทรศัพท์มา โอเค 1 2 3เดี๋ยวไปดูห้องนู้นต่อดีกว่า เราไปห้องเล็กดีกว่า ห้องเล็กน่าจะจุดสนใจเพราะว่าเนื่องจากว่าเตียงเขาอยู่ใกล้กับกระจก มันทำให้เราเล่นแสงได้ เอาหมวกไปด้วย เยี่ยม เอาโทรศัพท์เก็บนิดนึงโอเค มาพร้อม มองออกไปข้างนอก โอเค ดีมาก 1 2 3
ไหนไหน
นี่เป็นไง
อือหือยังถ่ายกันไม่พออีกเหรอวันเนี้ย
ช่างภาพแล้วหล่อ ช่างภาพหล่อ เอาให้เหนื่อยให้หนำใจเลยเป็นไง ครบ5 challenge แล้วครับวันนี้ เหนื่อยไหม
หมดแรงมุมถ่ายรูปเยอะมาก
สวยป่ะ เห็นไหมนี่คือรีสอร์ทใจกลางลาดพร้าวอย่างแท้จริงอย่างที่พี่บอกเลย
อืม ใช่
นะ และก็ต้องขอขอบคุณนะครับ โครงการ Atmoz ลาดพร้าว 71 นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับพวกเรารายการ Prop Shot ได้เข้ามาถ่ายทำในรายการในวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้รายการ Prop Shot น้องใหม่อย่างเราไปที่ไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบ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 าย
ไป